สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บุญ News ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า เมื่อเราเจอปัญหาคิดอะไรไม่ออก ก็ให้ออกจากความคิด ทำจิตให้สงบ เดี๋ยวก็พบทางออก ถ้ามีเวลามาก นั่งสมาธิยาวไปเลย แต่ถ้าเวลาน้อย ขอหนึ่งนาทีต่อหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ใจเราได้หยุดนิ่ง นึกถึงท่านผู้รู้ภายในแค่หนึ่งนาที ในหกสิบนาที ซึ่งมันคุ้มเกินคุ้ม ดีกว่าเราคิดวนไปวนมาตลอดชั่วโมง กับหยุดนิ่งแค่หนึ่งนาที แล้วบางทีเกิดปิ๊งไอเดียตอนนั้น อย่าลืมนะ ท่านผู้รู้ภายใน หรือพระรัตนตรัยภายใน ท่านมีอานุภาพมาก เราต้องนึกถึงท่านบ่อยๆ พอนึกถึงท่าน ท่านก็นึกถึงเรา พอใจเรานิ่ง แค่ป้อนข้อมูลเข้าไป เดี๋ยวความคิดดีๆ ก็หลั่งไหลออกมาเลยเหล่ากัลยาณมิตรผู้มีบุญได้พร้อมใจมาร่วมงานบุญทอดผ้าป่า และถวายมหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์หนึ่งร้อยหนึ่งรูป ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานครค่ะ คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจากหลายพื้นที่ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี โดยผู้มีบุญได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อน้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ นับเป็นครั้งแรกของปีที่ได้เริ่มต้นทอดผ้าป่า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหมแห่งนี้ ซึ่งมีคณะประธานรองจำนวน ห้า คณะ สำหรับประธานผ้าป่าในครั้งนี้คือ คุณยายอุดมพร กัลยาณมิตรประภาวัฒน์ พลเอกกิติพงศ์ กาญจนาคม ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้มีบุญได้ปฏิบัติธรรมพร้อมกัน เพื่อเติมบุญให้ใจบริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่คุณยายอุดมพรกาญจนาคม จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรประสิทธิ์และกัลยาณมิตรนภารัตน์ วชิราวุฒิชัย ได้นำกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม กัลยาณมิตรสุวิมลอุดมศรี นำกล่าวคำถวายผ้าไตร กัลยาณมิตรภัทรวรรณอนันตยะ และกัลยาณมิตรอุมาพร ทาเรือน นำกล่าวคำถวายคิลานะเภสัช ส่วนคุณแม่ติ๋วและกัลยาณมิตรจิรัตน์ กุศลมานิต นำกล่าวคำถวายไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะประธานใหญ่และประธานรองทั้งห้าคณะ ก็ได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ รวมทั้งได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์บนสเตจ ด้วยความปลาบปลื้มปิติสุขที่เกิดจากการสร้างมหาทานบารมีครั้งนี้ และก่อนที่จะได้ถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทุกท่านได้รับชมสื่อวิดีโอ ทบทวนภาพบุญการสร้างบารมีของคุณยายอุดมพร กาญจนาคม ซึ่งท่านเป็นอีกบุคคลที่ได้สนับสนุนงานพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง และเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีให้กับเหล่าผู้มีบุญและบุตรหลานตลอดต่อเนื่องมา จนถึงอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วในวันนี้ค่ะ และในโอกาสนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้มีบุญยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม น้อมนำใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการถวายมหาสังฆทาน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ เหล่ากัลยาณมิตร ผู้มีบุญก็ได้น้อมนำไทยธรรมยกขึ้นอธิษฐานจิต และได้น้อมนำถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูปที่ทุกรูปเมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้ ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้ที่มาร่วมงานบุญเป็นอย่างมากค่ะ
ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญกับคุณย่า เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่งปี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในครั้งนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองแล้วเมื่อปีที่แล้วผมก็มานะครับที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดคือในปีนี้ ก็ได้มีการทอดพระป่า นะครับเป็นมหากุศล ครั้งที่ยิ่งใหญ่เพราะถือว่าเป็นมหากุศล ต้นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ปลื้มปิติ นะครับที่ นอกเหนือจาก การได้รับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย ก็ได้มาเห็นคุณย่า ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ยังกล่าวนำพวกเราทุกคนเนี่ย ในการถวายสังฆทาน มีความสุขจริงๆแล้วก็ปิติไปด้วย ด้วย บุญกุศลในครั้งนี้
วันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมพิธีถวายสังฆทานนะครับกับคณะพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้นะครับก็รู้สึกว่า พิธีกรรมนะครับต่างๆเนี่ยก็ราบรื่นแล้วก็สง่างามนะครับทั้งสงบนะครับซึ่งสร้างความประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็มี พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณยายอุดมพรนะครับในวันนี้ซึ่งถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะมีโอกาสเช่นนี้นะครับก็สามารถที่จะแจ้งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ได้นะครับที่จะมาจัด ทอดผ้าป่าสามัคคีเช่นนี้นะครับก็จะได้เป็นบุญใหญ่นะครับให้กับตัวเราเองแล้วก็หมู่คณะของพวกเราด้วยนะครับ
ก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมบุญใหญ่พระสงฆ์ หนึ่งร้อยหนึ่ง รูปเนาะ รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ยินดีค่ะ ปกติก็คือจะไปทำบุญทั่วไป แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่เคยได้มาทำบุญใหญ่แบบนี้ รู้สึกดีค่ะ แล้วก็สถานที่ดี สะดวกสบาย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเย็นใจ แล้วก็รู้สึกประทับใจในการมาทำบุญครั้งนี้ค่ะ ปกติน้องจอยเขาเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็เวลาเขามีบุญหรือมีอะไร เราก็จะร่วมทำบุญกับเขา ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ครั้งนี้อยาก อยากมา มาทำบุญด้วย ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ชาวอเมริกันได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก และตั้งใจจะแนะนำเพื่อนๆให้มาเยี่ยมชมวัดในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ชาวอเมริกัน สาม ท่าน ทำงานเกี่ยวกับด้านไอที และเป็นนักศิลปะหนึ่งท่าน ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ซึ่ง สาม ท่านได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประจำ ชอบการนั่งสมาธิ เป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานของวัด และมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี โดยมีความตั้งใจที่จะมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายในประเทศไทย จึงได้เดินทางมายังวัดพระธรรมกาย ซึ่งในระหว่างการชมวัด ทุกท่านต่างก็มีความตื่นตาตื่นใจ และประทับใจกับทุกสถานที่ที่ได้ไปเยี่ยมชม มีความศรัทธากับมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ในการสร้างวัด และการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เมื่อมาถึงพระมหาธรรมกายเจดีย์ ทั้งสามท่านก็ได้สวดมนต์ และร่วมสักการะบูชา มหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความเคารพศรัทธา ซึ่งทุกท่านได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้มาชมวัดว่า ไม่เคยเห็นวัดที่มีความใหญ่โต และมีความสะอาดเรียบร้อย สงบเงียบแบบนี้มาก่อน ซึ่งได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ หากมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมชมวัดอีกครั้ง และจะแนะนำให้เพื่อนๆ ได้มาเยี่ยมชมวัดด้วยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นำส่วนราชการในจังหวัดปทุมธานี เข้าวัดทำบุญตักบาตร และรักษาศีลห้า น้อมนำธรรมะสู่ชีวิต เนื่องในวันพระ ณ วัดพวงแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น แปด ค่ำเดือน สาม ณ วัดพวงแก้ว อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายดงพล รุจิธรรมทัศน์ ปลัดจังหวัดปทุมธานี นางสาววัชรินทร์ มิ่งขวัญรุ่งเรือง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอหนองเสือ นายปราณสุวี อาวอารามรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียนและพุทธศาสนิกชน อำเภอหนองเสือ ร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ในวันธรรมสวนะ ภายใต้โครงการผู้ว่าพาหิ้วปิ่นโตเข้าวัด เป็นหนึ่งในโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข พร้อมสมาทานศีล ฟังธรรม และนั่งสมาธิ เพื่อน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในชีวิตสืบไปค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งการบูชาข้าวพระเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกต้นเดือน เพื่อให้สาธุชนได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเป็นค่าน้ำและค่าไฟภายในศูนย์ปฏิบัติธรรม โดยคณะเจ้าภาพได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และน้อมถวายผ้าไตร บริเวณด้านหน้าศูนย์กลางพิธี ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต นอกจากจะจัดกิจกรรมงานบุญพรางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังได้จัดการอบรมในโครงการต่างๆ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และฟื้นฟูศีลธรรมโลก ทั้งยังเป็นสถานที่จัดปฏิบัติธรรมสำหรับสาธุชนทั่วไป ซึ่งการจัดพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต จะได้นำปัจจัยผ้าป่าไปเป็นกองบุญค่าน้ำค่าไฟภายในงานศูนย์ปฏิบัติธรรม ซึ่งคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติและมีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีกตัญญูบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ และพิธีบูชาข้าวพระค่ะ ภายในงานทีมอิ่มบารมี ศูนย์เจ็ดสอง โดยกัลยาณมิตรดวงแก้วโจ กัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ กัลยาณมิตรกิมฮุยทูริง และกัลยาณมิตรสุนัชยา ชัยรัตนะ ได้ทำพิธีกดปุ่มชวานบุญ บูชาข้าวพระ หลังจากนั้นได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยคณะเจ้าภาพคือ กัลยาณมิตรปาริมา ธรรมปริพัตรา กัลยาณมิตรปริม ฟัน คันสเตียเลน และกลุ่มลูกตะวันธรรม คณะที่สอง โดยมีกัลยาณมิตรเทพี นุสายรำ และกัลยาณมิตรจำเนียน เฮ่งซุน เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะ บูชามหาปูชนียาจารย์ โดยผู้แทนถวายพานธูปเทียนแพสักการะ คือกัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริ ผู้แทนถวายพานพุ่มสักการะ คือกัลยาณมิตรกันนิกา แก้วกล้า และกัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี พิธีถวายระเบียบดอกไม้ บูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เจ้าภาพคือ กลุ่มลูกตะวันธรรม คณะที่หนึ่ง โดยมีกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์ และกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุน นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ช่วงสายเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อปฏิสังขรณ์วัด โดยกัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี นำกล่าวคำถวาย พิธีนำกล่าวคำถวาย ยานพาหนะแก้ว โดยกัลยาณมิตรชนทิชานิทาน นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค โดย โดยกลุ่มลูกตะวันธรรมคณะที่หนึ่ง โดยมีกัลยาณมิตร ลิวันแดงนิเวศ ตัวแทนกลุ่มนำกล่าวคำถวายค่ะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกลุ่ม เอ็น แอล ศูนย์เจ็ดสอง มีกัลยาณมิตร สาวิตรี แสงเงิน และกัลยาณมิตรเกล็ดแก้ว ทรงยุติธรรม นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงปกิณกธรรม และกล่าวสัมโมทนียกถา ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพราะทราบดีว่าอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระนั้น ทำให้เราถึงพร้อมด้วยสมบัติทั้งสาม คือ รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีอย่างสำคัญ จนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และเมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส โดยมีกัลยาณมิตรคำปาน โจกเบ่งบุญ ประธานนำกล่าวคำถวายทั้งยังได้น้อมนำผ้าป่าถวายบริเวณศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหาร บูชาข้าวพระ พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก และพิธีอธิษฐานจิต บูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ตามลำดับก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น นอกจากนี้ยังได้รับชมประมวลภาพสหวาระเดือนเกิด เดือนกุมภาพันธ์ และประมวลภาพทบทวนบุญ ตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระว่าในหนึ่งเดือนก็มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น จึงไม่อยากให้พลาดบุญสำคัญนี้ และก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แจ้งข่าวบุญต่างๆ ที่ทางวัดจะได้จัดตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด ก่อนที่จะได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิประเทศญี่ปุ่น ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมทั้งหมด สิบสาม ท่าน และอาสาสมัครอีก สี่ ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และเดินสมาธิ รวมกันวันละ หก ชั่วโมงอย่างสบายๆ ทั้งยังได้รับฟังการฝึกสมาธิจากพระอาจารย์ โดยพระอาจารย์ก็ได้เมตตาอธิบายถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งให้แนวทางในการปฏิบัติสำหรับผู้ที่มาฝึกสมาธิใหม่ๆ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้สอบถามประสบการณ์การทำสมาธิของแต่ละท่าน ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมแต่ละท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีอารมณ์สบายใจหยุดนิ่ง ได้รับความสุขจากการนั่งสมาธิในสถานที่ที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม และระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านยังได้ช่วยกันรับบุญพัฒนาสวนป่าสมาธิ ด้วยการช่วยกันเก็บกวาดเศษใบไม้ รวมทั้งกิ่งไม้ เพื่อให้สถานที่มีความสะอาด เหมาะกับการเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ซึ่งในครั้งนี้มีธรรมทายาทที่เพิ่งเคยบวชได้มาช่วยเป็นอาสาสมัคร และช่วยเตรียมงาน รวมทั้งคอยดูแลผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วท่านที่เคยมาปฏิบัติหลายครั้งแล้ว ภายหลังจบโครงการ ทุกท่านมีความเข้าใจหลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น และมีความตั้งใจจะกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องที่บ้าน พร้อมทั้งตั้งใจที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BOON News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ห้า จังหวัดหนองคาย อันดับที่หก จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่เจ็ด จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่แปด จังหวัดชลบุรี อันดับที่เก้า จังหวัดลำพูน อันดับที่สิบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงหก อันดับที่สาม นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่สี่ นครหลวงเก้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบหก อันดับที่หก นครหลวงสิบสอง อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบ อันดับที่แปด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวงเจ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวงสิบสาม ค่ะ และในช่วงนี้ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันมาฆบูชา ตรงกับวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมบุญสุวรรณรังสรรค์มหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระภายนอก สามแสน องค์ ให้เป็นสีทองเหลืองอร่าม ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีจุดมาฆประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ตรงกับวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาท บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธรรมชโย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด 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 หก เจ็ด ค่ะ ขอเชิญสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบสอง โดยภาคฤดูร้อนจะอบรมระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนภาคฤดูฝนจะอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สี่ ค่ะ ขอเชิญน้องๆนักเรียนชาย สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปุญเยนะปุญญังสัทมานา ผู้มีบุญย่อมยินดีในการทำบุญค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ